ครับ สวัสดีครับ เช้าวันที่ 7 กันยาครับ เป็นพฤหัสครับ เป็นวันที่ 2 ครับ ที่ฝนตกหนักในช่วงเช้า นี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ไปชมโซนบ้านนาครับ หลังจากที่ฝนตกหนักมา 2 วันน้ำท่วมครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ 2 ครับที่น้ำท่วมนะครับ ก็ยังไม่ลดนะครับ ยังไม่ลดครับเนี่ย นี่บรรยากาศอยู่ที่ หน้าโซนกระท่อมบ้านนาครับ น้ำท่วมมาถึงริมนะครับเนี่ย นี่ครับ ไปดูข้างบนครับเป็นไงบ้าง ก็จากที่สอบถามน้องแบงค์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปลูกข้าวแล้วก็ ประสบ ปัญหาน้ำท่วมเหมือนกันนะบอกน้องแบงค์บอกว่ากับน้องตุ้มนะครับ บอกว่า ถ้าเกิดข้าวน้ำท่วมเนี่ย 3 วันนะครับ ก็คือไม่รอดครับไม่รอด วันนี้วันที่ 2นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ข้าวที่เราปลูกจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็ ยัง ไม่ลดนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตกหนักอีกรอบนึงนะครับ อันนี้เพิ่งหยุดตกนะครับเนี่ย อันนี้เป็นบรรยากาศ นี่ครับ ปลูกข้าว แล้วก็ผักกันจองครับ ผักบุ้งผักขะแยงครับ แล้วก็ข้าวนะครับ นี่ครับก็ยัง น้ำยังเยอะอยู่เลยครับ เดี๋ยวพาไปดูท้ายโซนครับเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ เก็บนะครับ เก็บบรรยากาศบันทึกความทรงจำนะครับ 30 ปี 40 ปีไม่เคยท่วมนะครับที่นี่ครับ ไร่เรายงตีนภูนะครับ ไปดูกันครับ ครึ่งเข่านะครับ ครึ่งเข่า นี่ครับก็ จะเห็นว่าท่วมนะครับ ท่วม โซนที่เราปลูกไผ่กิมซุ่งไผ่ซังหม่นนะครับ แล้วก็ถัดต่อไปจะเป็นโซนผลไม้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไผ่ ลวกหวานนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่จีนนะครับ ไผ่หลอดดูด แล้วก็ไผ่ซังหม่น แล้วก็มีกล้วยครับ แต่พืชหลักของล็อกนี้คือจะเป็น ไผ่ลวกหวานนะครับ ที่เรา ปลูกลง YouTube นะฮะ 2 โซนครับ โซนบ้านไร่ โซนบ้านนานะครับ อันนี้ก็ 2 ปีครับ 2 ปี ไม่เหลือครับต้นข้าว ไม่เหลือครับภาวนาว่า อย่าให้ตกหนัก อีกนะครับเอาแค่นี้พอ ท่วมหมดครับผลไม้ที่ปลูกไว้กล้วย ครับทางฝั่งนี้แล้วก็ ต้นไผ่นะครับที่ปลูกไว้ อันนี้เป็นน้ำที่เข้ามานะฮะ ฝั่งนั้นนะครับเข้ามาจากในห้วยครับก็ ท้ายไร่เราติดห้วยนะครับ เข้ามาสองทางนี้ครับน้ำทะลักเข้ามา ได้ยินเสียงน้ำไหมครับเนี่ย เสียงน้ำแรงมากครับ อันนี้คือ น้ำ เข้าแล้วออกครับ เข้ามาขังในแล้วก็ออก ด้านหลังครับออก ห้วยข้างหลังครับ นี่ครับ น้ำท่วม น้ำแรงมากครับ จาก ระบายสู่ห้วยครับ จากท้ายโซนเนี่ย